ครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นมะพร้าวบอนไซนะฮะ คือต้นมะพร้าวบอนไซที่มีความโดดเด่นในตัว ทำให้ต้นมะพร้าวบอนไซมีคุณค่าแล้วก็สวยงามนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะ ครับ ต้นมะพร้าวบอนไซที่สวยงามก็คือหนึ่งรากเยอะนะฮะเนี่ย รากตรงนี้เยอะ นะฮะ มองใกล้ๆรากเยอะ จะทำให้ต้นสวยเนี่ยให้สังเกตดูต้นสวยไหมฮะสวย แล้วก็ ตรงนะฮะ ต้นจะตรงนะฮะ เนี่ย ก็เรียกทรงวินเทจนะฮะเนี่ยทรงวินเทจ เนี่ยต้นจะตรง สวย เดี๋ยวเราจะหมุนให้พวกเราได้ดูกันเลย เนี่ย ต้นจะตรง เนี่ย สวย นะฮะใบเขียวเนี่ย ใบจะเป็นสีเขียวนะเอาสีเขียว ถ้าว่าต้นมะพร้าวบอนไซไหนต้นไหนที่มันอุดมสมบูรณ์เนี่ย ต้นมันจะเป็นสีเขียวใบสีเขียวนะ ถ้าไม่ค่อยสมบูรณ์ใบจะออกเหลืองๆอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย ครับ ถ้าเผื่อจะให้ดีนะเราจะลืมนะดินตรงนี้เรา ปล่อยไส้เดือนลงไปก็ดีนะ ไส้เดือนจะทำให้มันคล้ายๆลักษณะการพรวนดิน นะฮะ จะทำให้ต้นมะพร้าวบอนไซเนี่ยเจริญเติบโตเร็ว แล้วก็มีรูปร่างที่สวยงามนะฮะ ครับตรงนี้ผมครอบไว้เพราะว่าต้องการที่จะเพิ่มรากนะฮะ นี่เรามาสังเกตดูตรงนี้นะรากเยอะนะ ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะได้มีสิ่งดีๆมาให้พวกเราได้ดูกัน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ